Management Trainee ใช้ข้อสอบอะไรบ้างพี่ลักษณ์ในรอบออนไลน์ Assessment ฟังคลิปนี้ให้ดีเพราะหลายคนกำลังจะเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee ในประเทศไทย MT ใช้สอบทั้งหมด ห้า รูปแบบค่ะ รูปแบบที่ หนึ่ง เรียกว่า SHL ค่ะ รูปแบบที่ สอง เรียกว่า Pulsify สาม คือ Psytech Genesis สี่ คือ LSP และข้อ ห้า ข้อสอบขององค์กรเอง ซึ่งมันมีแค่ ห้า ประเภทนี้ ข้อสอบมีอะไรบ้างฟังให้ดีและถ้าคลิปนี้ดีฝากกด repost หรือบอกต่อเพื่อนด้วย หนึ่ง ก็คือ SHL SHL มีข้อสอบอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง คือ numerical test เป็น stat เป็นกราฟ เป็นในเรื่องของตัวเลข สอง คือ deductive test deductive test เป็นข้อสอบการเรียง sequence เชิงซ้อนค่ะ เวลาที่จะเจอกันของพนักงานยกตัวอย่างนะ สาม คือ inductive test ภาพต่อไปคือภาพอะไรและรวมไปถึงมันเป็นอนุกรมตัวเลขด้วยนะ นี่คือ SHL มีสอบในที่ไหนบ้าง ต๊อกตอก Graduate Program ค่ะ ยู เอ็ม ซี Uniqlo Manager Candidate ค่ะ Central Associate ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการ MT ของคนที่จบปริญญาโทเท่านั้นนะ Central Associate สี่ คือ บี โอ ซี หรือ Bank of China จบตรีก็สมัครได้ และโครงการของเขาคือ period คือ สี่ ปีนะ ต้องไปฝึกที่ต่างประเทศคือที่ไต้หวัน ไต้หวันหรือฮ่องกงนะพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจน่าจะเป็นไต้หวัน ซึ่งนะคะ บี โอ ซี กลุ่มถึง สี่ ปีด้วยกันนะ และพี่ลักษณ์จะบอกว่าเขารับคนจบปริญญาตรีและขอให้ได้ภาษาจีนนิดหน่อยนะ ข้อที่ ห้า คือ Philip Morris Philip Morris ใช้ข้อสอบ SHL ค่ะ ซึ่งนะคะ Philip Morris ยอมจ่ายแสนกว่าบาทนะ เป็น MT ที่ดีมากๆที่หนึ่ง ถ้าใครสนใจกลางปีเดี๋ยวเขาจะเปิดรับสมัคร ห้าอ่ะหกค่ะ คือ ยู โอ บี ยู โอ บี ค่ะ เป็นโครงการ Management Trainee ซึ่งจริงๆแล้วตอนเดือนกุมภาเขาต้องเปิดรับแล้วนะ ตอนนี้มี บี ไอ ของ ยู โอ บี ที่เปิดรับเป็นของฮ่องกงและมาเลเซียนะ ที่เปิดรับตอนนี้แต่ไทยยังไม่เปิด เพราะฉะนั้นเฝ้ารอให้ดีเขาใช้ข้อสอบ SHL สุดท้ายเลยค่ะ คือเครือ ซี พี เครือ ซี พี จะต่างออกไป เพราะข้อสอบนะคะทุกที่ที่พูดมาเป็นข้อสอบที่ใช้ SHL ภาษาอังกฤษ แล้วตอนทำไม่มี choice มันจะต้องสาเราต้องสามารถที่จะกดนะคะเลือกแบบ real time โดยไม่มี choice ได้ต้องตอบได้เป็นตัวเลขอะแต่ในขณะเดียวกันเครือ ซี พี ค่ะ จะมีกอไก่จนถึงจอจานให้เราเลือก และข้อสอบเป็นภาษาไทย ถ้าไปทำที่อื่นต่อให้เลือก change ภาษาได้ก็ห้ามเปลี่ยน เพราะที่อื่นทุกที่ไม่ยอมรับการแปลภาษาของการทำข้อสอบนะ เขาจะให้ไม่ให้เราผ่านนะระวังดีๆ เฉพาะเครือ ซี พี ที่จิ้มทำภาษาไทยได้โอเคไหมนี่คือ SHL อันต่อไปค่ะ เป็นข้อสอบของ Pulsify Pulsify มีอะไรบ้างคะที่ใช้ หนึ่ง คือ L'Oreal L'Oreal มีคนมาถามพี่ลักษณ์เยอะมาก L'Oreal เป็น MT ที่โปรโมทโครงการตัวเองไว้ดีมาก เขาไปวางตัวเองไว้ทุกมหาลัย และทุกคนก็มาถามพี่ลักษณ์เรื่องนี้กันเยอะมาก L'Oreal ไม่ใช่โครงการ Management Trainee ที่อาจจะสวัสดิการ welfare หรือทุกอย่างดีที่สุดนะ เพราะจริงๆแล้ว Management Trainee ทุกที่มันดีเหมือนกันหมดนะ พี่ไม่อยากให้เรา scope แค่จะต้องเป็น L'Oreal เท่านั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี MT เยอะมากทั่วประเทศไทยนะ เปิดโอกาสให้ตัวเองไป MT ทุกที่นิดนึง L'Oreal เป็นที่ที่ดี แต่ที่อื่นก็ดีเหมือนกัน โอเคไหมอยากให้เปิดโอกาสตัวเองนะ โอเคไหมหนึ่งคือ L'Oreal ใช้ข้อสอบ Pulsify สองคือ Management Trainee ของ Heineken ค่ะ Heineken ก็ใช้ Pulsify สามคือ Nestle Nestle ก็ใช้ Pulsify แต่ต่างออกไปตรงที่ข้อสอบของ Nestle เนี่ยเวลาเราทำนะ เวลาเขาไปพ่วงต่อ video interview เนี่ยข้อสอบ video interview ของ Nestle จะมีภาษาไทยผสมภาษาอังกฤษส่วนที่อื่น Pulsify ทุกที่จะทำข้อสอบ video interview ด้วย ซึ่งข้อสอบของที่อื่นจะเป็นภาษาอังกฤษนะ video interview อ่ะไปต่ออันสุดท้ายค่ะเป็น ยู เอฟ แอล พี ก็ใช้ Pulsify ค่ะ ไปต่อค่ะ นี่คือ Pulsify Pulsify สอบอะไรบ้างพี่ลักษณ์หนึ่งก็คือ numerical test ค่ะสองก็คืออะไรบ้างสองเป็น verbal reasoning จะเป็น statement มาให้ แล้วก็ถามเราเนาะว่ามัน true false cannot say ซึ่งมีถามหลายข้อเลย และข้อ สาม ก็คือ logical test มันคือรูปภาพ ภาพต่อไปคือภาพอะไรนี่คือ Pulsify และเมื่อทำ Pulsify เสร็จ คุณต้องทำ video interview พ่วงด้วย ส่วนของ SHL บางที่ไม่ต้องทำวิดีโอพ่วง แต่บางที่ต้องทำ video interview ไปพร้อมๆกัน เช่นที่ไหนได้บ้าง ที่ต้องทำ video interview คือ ยู เอ็ม ซี ยู เอ็ม ซี ต้องสอบด้วยทำวิดีโอด้วย Central Associate ต้องสอบด้วยแล้วก็ทำวิดีโอด้วยยกตัวอย่างนะ ไปต่อค่ะ ข้อต่อไปคือ Fistech Genesis Fistech Genesis เนี่ยเป็นข้อสอบที่จะใช้ในการสอบ ซึ่งข้อสอบเนี่ยเป็นออกแนวคณิตคิดเร็วอ่ะข้อสอบมันมี เก้าสิบหก ข้อ แต่ให้เวลาทำแค่ หกสิบ นาทีประกอบไปด้วย สาม part เหมือนกันกับ Pulsify นะ คือ Numerical Verbal และก็ Logical มี สาม part ซึ่งข้อสอบที่ไหนใช้ Fistech Genesis บ้าง หนึ่ง คือ True Next Gen ค่ะใช้ แล้วเดือนกุมภาเดือนกุมภาเดี๋ยวเขาจะเปิดรับสมัคร True Next Gen เปิดรับปีละ สอง รอบคือต้นปีกับปลายปี และวางการจ่ายที่ ห้าสิบเค บวกบวกอันนี้เป็นที่ที่ดีมากๆ และพี่ลักก็recommend นะ เพราะเวลาคัดเขามีเคสเดี่ยวให้ทำด้วย MT ที่ไหนก็ตามที่ให้ทำเคสเดี่ยวด้วยเคสกลุ่มด้วย แล้วสัมภาษณ์กับผู้บริหารคือที่ที่เขาเห็นว่าเราสำคัญ จงเอาตัวไปอยู่ในที่ที่เขาเห็นคุณค่าของเราโอเคไหม True Next Gen แนะนำมากๆ ไปต่อ เอ เอส The Master เอ เอส The Master รับเฉพาะคนจบปริญญาโทเท่านั้น ซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ เขาคัดสัมภาษณ์เป็นภาษาไทย แล้วคัดแค่การสัมภาษณ์นะ ถ้าผ่าน Fistech เขาจะคัดการสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่ากระบวนการเข้ายังเข้าง่ายอยู่แต่ปีหน้าไม่รู้จะเปลี่ยน process ไหม ซึ่งเขาวาง position การจ่ายนะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าสิบเค และรวมไปถึงถ้าใครที่จบโทมีประสบการณ์ ก็สามารถต่อรองไปจนถึง ห้าสิบเค บวกด้วย พี่จะบอกว่าแนะนำอย่าเรียกต่ำกว่า ห้าสิบเค เราจบปริญญาโทเรามีประสบการณ์ทำงานทำไมต้องเรียกต่ำกว่านั้น เพราะ เอ The Master รับคนที่จบโทและมีประสบการณ์ สอง ปีขึ้นไปนะ อย่าเรียกต่ำกว่า ห้าสิบเค ไปต่อค่ะ อันสุดท้ายคือโครงการ Management Trainee ของ Samsung Samsung ก็ใช้ Fistech Genesis ซึ่ง Samsung วางการจ่ายอยู่ที่ หกสิบเค นะ หกสิบเค บวกบวก เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าเวลาเราไป MT ที่ไหนที่ใช้ข้อสอบ Physics Genesis อย่าเรียกเงินเดือนน้อย ควรเรียก ห้าสิบเค บวก เพราะปกติคนที่ใช้ Physics คือกลุ่มที่ต้องการคนที่มี logic สูงอะกลุ่ม Physics แต่ละอันที่ใช้ดูสิ True Next Gen เอ Master Samsung แต่ละที่นี่คือแบบที่ที่จ่ายเงินเดือนสูงทั้งนั้น อย่าเรียกไปน้อย โอเคไหมไปต่อค่ะ อ่านข้อสอบข้อที่ สี่ คือข้อสอบ LSP LSP มีในอะไรบ้าง มีในสาย Operation ข้อสอบ LSP เป็นข้อสอบที่ง่ายที่สุดในประเทศไทย ส่วนใหญ่จะสอบเป็นภาษาไทย แล้วก็ถามไม่ยาก เช่นอะไรบ้าง ปลาอะไรบ้าง ปลาซิว ปลาสร้อยนะคะ ปลาบาบา มันจะมีปลาให้เลือก มันมีปลาทะเล ปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็มไม่รู้นะ ปลาอะไรไม่เข้าพวกยกตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถาม LSP หรือเป็นภาพ ภาพต่อไปคือภาพอะไรก็มีค่ะ มันมี numerical มันมี logical test เหมือนเหมือนกัน แล้วก็พี่เล็กจะบอกว่ามีจะมีเรื่องของการการถามเรื่องอุปมาอุปไมยเช่นอะไรบ้าง ถ้าโรงเรียนคู่กับหนังสือ แล้วไอ้ยิมนาสติกคู่กับอะไรยกตัวอย่างนะ ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่านี่คือตัวอย่างของข้อสอบ LSP มันไม่ยาก มีในอะไรบ้าง มีในโครงการ Management Trainee ของ Big C ซึ่ง Big C นะปริญญาตรีจ่ายไม่เกินนะคะปริญญาตรีจ่ายไม่เกิน สี่สิบเค ส่วนปริญญาโทเขาวางการจ่ายที่ หกสิบเค บวกบวกนะ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่า Big C แนะนำมากถ้าใครจบปริญญาโท ถ้าใครจะสมัครนะ กลางปีจะกลับมา อันต่อไปค่ะเซนทันเซนทันก็ใช้ข้อสอบ LSP ซึ่งเป็น Central Operation นะเซนทันที่ไม่ใช่ Central Associate เขาใช้ข้อสอบ LSP ในการสอบ แต่ถ้าเป็น Central Associate มันคือ Upper Level มันคืออารมณ์เหมือนเป็น MT แบบอารมณ์แบบอารมณ์ MT Premium อ่ะ จะได้ทำ MT หลังบ้าน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ global กว่ามากนะ โอเคไหมไปต่อค่ะ อันสุดท้ายคือกราฟกราฟก็ใช้ข้อสอบ LSP ซึ่งพี่รักเห็นเขาใช้ข้อสอบ LSP ในการสอบไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือยังนะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อสอบ LSP ไปต่อค่ะ อันสุดท้ายอันที่ ห้า คือสอบเอง สอบเองมีอะไรบ้างพี่รักสอบเอง เช่น Minor Minor จริงๆ ข้อสอบเขาจะคล้ายๆ SHL ค่ะ แต่เขาให้สอบไปสอบที่ on-site สองก็คือ Aura Aura ก็ไปสอบ on-site ค่ะ ใครทำข้อสอบ SHL ได้นะ ก็ไปทำ Minor Aura ได้ สาม คือ ที ที บี อ่ะไม่แตกต่างกัน ที ที บี ก็ต้องทำข้อสอบไปพร้อมกับกรรมการ แล้วข้อ สี่ ก็คือ Shopee อ่ะ e-commerce พูดไม่ได้ e-commerce ข้อสอบเป็นของตัวเขาเอง ซึ่งจริงๆ e-commerce เป็นข้อสอบที่ยากที่สุดในประเทศไทย เพราะว่ามันนอกจาก numerical verbal reasoning logical test e-commerce จะมีอีกหนึ่งชุด เรียกว่า integrated integrated คือการแก้สมการ สอง ชั้น ข้อสอบในประเทศไทยไม่มีที่ไหนยากเท่าเท่า e-commerce นะ ถ้าคุณสอบผ่าน e-commerce โอ้โห คุณจะไปสอบที่อื่นคุณก็สอบผ่าน โอเคไหมเพราะไม่รักจะบอกว่านี่คือข้อสอบในประเทศไทยมีแค่ ห้า ประเภทลักษณะแบบนี้ ถ้าใครอยากฝึกเองสามารถฝึกได้จากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อย ข้อที่เป็นชุดเก่า และชุดใหม่คือแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ ซึ่งชุดใหม่ครอบคลุมข้อสอบที่จะใช้ในการสอบในปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เล็กจะบอกว่าข้อสอบมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ ต่อให้เปลี่ยนปี วิธีการทำยังเหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนโจทย์เป็นร้อยแปดพันเก้าเปลี่ยนคน เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ แต่วิธีการทำมันยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย จะกี่ปีเท่าไหร่มันยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าจะฝึกแบบเก่าก็ฝึกได้ แบบเก่าราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบใหม่ราคา หนึ่งพันส สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าถ้าใครบอกว่าโอ้พี่ลักษณ์คือไม่อยากฝึกเอง อยากจะเรียนสอนสดใครจะ all in เรียนสอนสดเป็นแบบ one day private ได้ ราคา สี่พัน กว่าบาทคุณจะได้ตัวนี้แถมไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าเลือกที่เหมาะกับเรา ส่วนถ้าใครจะ all in การเข้าโครงการ Management Trainee อยู่แล้วแน่ๆ ให้เรียนเป็น seven day exclusive แทน เพราะพี่ลักษณ์จะพาเราตะลุยข้อสอบทุกแบบเลย ซึ่งมันจะต่างออกไป มันไม่เหมือนในแบบฝึก เพราะมันจะ advance กว่ามาก โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครจะ all in เข้า MT อยู่แล้วแน่ๆ พี่รักหนูปักหมุดจะเอา MT ห้าสิบเค บวก พี่รักหนูปักหมุดจะเข้า MT upper level คุณต้อง up skill ตัวเองดีๆ เพราะว่าความอยากไม่มีผล ทุกคนอยากเข้า MT ทั้งหมด กรรมการไม่ได้คัดเลือกพวกเราจากความอยากเขาคัดเลือกจาก value ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีของ up skill ดีๆ การไปอยู่หน้างาน การถูกเลือกเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรากำลังทำตัวให้เขาเลือกเรา มันเลยคาดหวังได้ว่าการไป MT ไม่ต้องกังวลแล้วนะ พอเรามั่นใจ พอเราฝึกตัวเองไว้พร้อมแล้ว มันจะทำให้ตอนไปอยู่หน้างานไม่ตกใจไม่ลกไม่ประหม่าไม่เหงื่อแตกนะคะไม่แบบโอ้โหตอบตะกุตะกะ มันจะไม่เกิดขึ้นกับเราอ่ะ อย่างน้อยๆเราจะรู้ว่าอ๋อถ้าถามเรื่องนี้มันจะวิ่งไปหา logic ในหัวเลย ควรจะตอบยังไงบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วมันจะออกไปเร็วมากๆ เพราะเราเคยฝึกฝนไว้นี่ เพราะฉะนั้นการตอบใจความสัมพันธ์จะผ่าน MT คุณใช้เวลา ยี่สิบ นาทียังไง ถ้าคุณไม่รู้วิธีการใช้เวลา ยี่สิบ นาที การตก MT ก็เป็นเรื่องไม่ยากเลย เพราะคนส่วนใหญ่คน หนึ่งพัน คนน่ะไปสัมภาษณ์สมมติโครงการใหญ่คน หกร้อย คนน่ะเข้า MT ได้ไม่เกิน สี่สิบ คนทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่ คนทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ คนไม่รู้วิธีการทำให้ ยี่สิบ นาทีในแต่ละรอบโดดเด่น ถ้าคุณอยากผ่านคุณต้องรู้ว่าฉันจะทำยังไงกับ ยี่สิบ นาทีในแต่ละรอบเพื่อทำให้ผ่านไป สาม รอบ สาม เดือนเนี้ย ฉันจะเข้า MT ได้แล้วเป็น ยี่สิบ คน พี่รักจะบอกนะ มีน้องมาเรียนกับพี่รักไม่เยอะ แต่คนที่มาเรียนไม่เยอะไปเข้า MT โครงการ Upper Level กันได้เยอะมากๆ เพราะว่าอะไรเขารู้สิ่งนี้ เขารู้วิธีการเป็นคนส่วนน้อย แล้วก็อย่ามาถามพี่รักนะว่า พี่รักมันตกอ่ะ มันยากมันว่า เพราะว่าอะไร ถ้าเราไปถามคนที่เคยตกมา เราจะมาพูดกับพี่รักเสมอ พี่รักมันยาก คนนั้นบอกว่ามันยาก มันยาก มันยากแต่ถ้ามาถามพี่รัก พี่รักก็เคยผ่านมาเยอะ แล้วน้องพี่รักก็ผ่านมาตลอดอ่ะ พี่รักก็จะไม่บอกว่ามันยากแน่นอน เพราะมันง่ายมากๆนะ ถ้าเรารู้เทคนิคการเข้า MT มันง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรู้มาเรียนรู้ด้วยกันในคลาส สมัครได้ที่ไหนพี่รักปรึกษา MT ทั่วไทยได้ฟรีนะ ส่วนใครอยากจะ all in ขอแค่คนมีวิวนะ เราต้องมีวิวชัด พอเราวิวชัดความอยากของเรามันเต็มที่แล้ว พอคุณมา upskill กับพี่รัก คุณตั้งใจพี่รักก็ตั้งใจ เพราะความสำเร็จของพวกเราคือความสำเร็จของพี่เช่นเดียวกัน เวลาพวกเราเข้าได้เข้าได้เข้าได้มันคือแรงบันดาลใจให้พี่รักยังอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกความสำเร็จพี่รักให้คุณค่าทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงพี่รักเต็มที่กับพวกเราอยู่แล้วแน่นอน อย่างวันนี้ก็มีคนจบ Seven Day แล้วขอบคุณพี่รักมากๆ เพราะฉะนั้นพี่รักก็ขอบคุณพวกเราเช่นเดียวกัน เพราะการได้เห็นพวกเราตอบเติบโตเนี่ยพวกรักมีความสุขมากนะ พี่รักมีความสุขมากนะ ในฐานะที่เป็น MT รุ่นพี่ แล้วพี่รักเองได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีประสบการณ์บริหารงานขายโค้ชเนี่ยก็เอามาใช้กับพวกเรา มันทำให้ออกดอกออกผลเป็นสิ่งนี้ไง ปี สองพันยี่สิบสี่ มีคนเข้าได้มีคนสำเร็จทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด คนที่กลับมาขอบคุณนับแค่คนกลับมาขอบคุณนะ ซึ่งจริงๆพี่ลักเชื่อว่ามีคนที่เข้า เอ็ม ที ได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะหลายคนมาบอกพี่ลักช่วงปลายปีพี่ลักเข้าได้นานแล้วลืมมาบอกอย่างเงี้ยเยอะมากนะเคสแบบนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่า เอ็ม ที มันเข้าไม่ยากถ้าคุณรู้เทคนิคจงเลือกเอาตัวมาอยู่ในโอกาสเพื่อทำให้เราเก่งขึ้นแล้วโอกาสมันจะเข้าง่ายกว่าที่เคย โอกาสจะเลือกคนที่พร้อม ถ้าคุณไม่พร้อม คุณจะได้แต่ยืนมองโอกาสที่คุณอยากได้ในชีวิตคนอื่น ทั้งที่จริงๆ ร่างกายมีครบ สามสิบสอง เหมือนกัน ความเก่งมีเหมือนกัน ประสบการณ์มีเหมือนกัน ต่างกันตรงที่การนำส่ง คุณรู้หรือยังว่าคุณต้องนำส่งอะไร ให้มันถูกจริตที่กรรมการต้องการตามหา เพราะฉะนั้นมา upskill ตัวเองก่อน โอเคไหมสมัครปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์ กดลิงก์ตุยแล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ